พรีเมียร์ลีกวันนี้ 3 คู่ สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลก็จะมาแนะแนวทางบอลพรีเมียร์ลีกให้ทุกท่านได้รับชมนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยนะครับและใครมีความคิดเห็นยังไงคิดว่าคู่ที่ผมให้ไปจะจบสกอร์เท่าไหร่หรือว่าเป็นทีมไหนชนะบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้เราเปิดหัวให้ก็เป็นคู่วูฟแฮมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของทางหงแดงลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับหมาป่าวูฟนะผมต้องบอกว่าในเรื่องสถิติโดยรวมของฤดูกาลนี้ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเขาชนะเพียงแค่ 2 นัดและก็แพ้ไปถึง 3 นะครับผมโดยการนัดแรกไปแพ้ให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดที่ 2 แพ้กับไบรตันแอนด์โฮฟนะครับผมแล้วก็มาชนะเอเวอร์ตันได้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ชนะทางแบล็กพูลมาได้ในบอลถ้วยแต่นัดล่าสุดเขาก็ยังไปแพ้ให้กับทางคริสตัลพาเลซกับการกระทางลิเวอร์พูลนะผมที่นัดแรกก็เสมอกับทางสิงห์บลูเชลซีมาได้1-1คาสแตมฟอร์ดบริดจ์เลยนะครับแล้วก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางบอร์นมัธก็ชนะ 3-1 นะครับผมชนะนิวคาสเซิล 2-1 ก็เป็นดาร์วินนูนเยสที่ยิงได้ 2 ประตูในช่วงท้ายนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นทางชนะแอสตันวิลล่าไปได้ถึง3-0เท่ากับว่ามาตรฐานของทางลิเวอร์พูลก็เริ่มกลับมาดูดีขึ้นแล้วนะครับแต่ถ้ามองเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันมานะผมในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านที่ชนะไปในนัดแรกของฤดูกาลที่แล้วนะครับผมเล่นในบ้านวูฟแฮมป์ตันก็ชนะไปด้วยสกอร์3-0และนัดต่อมาเล่นแอนฟิลด์ก็เป็นลิเวอร์พูลชนะไปได้ 2-0 นะครับมาดูในเรื่องความพร้อมครับลิเวอร์พูลก็ยังมีปัญหาในเรื่องแนวรับอยู่อย่างเวอร์จิลฟันไดติดโทษแบนอยู่นะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์มีอาการเจ็บนะผมโกนาเต้และก็เทียโก้คันตาร่านะกับการกระทางวูฟแฮมป์ตันที่ขาดแค่โจฮอตตัวเดียวนะผมที่เหลือพร้อมหมดให้มองเรื่อง line up ก็ต้องบอกว่าทางวูฟแฮมป์ตันมีความน่ากลัวกว่าแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องแนวรับอย่างแน่นอนนะผมไม่มีทางเวอร์จิลฟันไดแบกนะผมไม่มีทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่มาช่วยทางฝั่งขวานะครับผมโดยรวมแล้วผมมองว่าลิเวอร์พูลอาจจะมีจุดพลาดให้กับวูฟได้นะผมนัดนี้ผมเลยมองว่าวูฟแฮมป์ตันวันนี้มีโอกาสที่จะยันเสมอได้สูงเผลอมีโอกาสพลิกชนะด้วยนัดนี้ให้มองไปที่ทางวูฟแฮมป์ตันได้เลยนะครับ แล้วไปดูคู่ที่ 2 ที่ผมจัดให้นะครับผมก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของไบรตันแอนด์โฮฟนั่นเองนะครับแมนยูนะครับผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องฟอร์มโดยรวมนะผมก็ชนะ 2 แพ้ไป 2 ก็ชนะเกมในบ้านแต่แพ้เกมไปเยือนทั้งหมดนะผมภาพพูดโดยรวมแล้วแมนยูยังมีปัญหาในเรื่องเกมไปเยือนอยู่แต่ถ้าให้มองเรื่องสถิติเกมในบ้านแล้วก็ถือว่าทำได้โดดเด่นอย่างมากนะผมก็โดยการที่ชนะวูฟแฮมป์ตันชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้นะผมกลับกันแล้วกับทางไบรตันแอนด์โฮฟนะผมถามว่าดีไหมก็แพ้เพียงแค่นัดเดียวแพ้กับขุนคอนเวสต์แฮมแต่ที่เหลือก็ชนะหมดนะครับชนะลูตันทาวน์มาด้วยสกอร์ 4-1 ชนะวูฟแฮมป์ตันมา 4-1 นะครับผมแล้วก็แพ้เวสต์แฮม 3-1 และนัดล่าสุดเนี่ยชนะทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาได้ถึง3-1 ต้องบอกว่าในเรื่องระบบครับของไบรตันถือว่าดูเดือดมากและในเรื่องฤดูกาลที่แล้วนะครับผมเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ไบรตันทั้งไปทั้งกลับเลยทั้งในบอลถ้วยก็จบได้แค่เสมอนะครับเท่ากับว่าในเรื่อง head to head เป็นทางไบรตันทำได้ดีกว่านะผมและต้องยอมรับว่าณปัจจุบันนี้ไบรตันเลือกระบบดีมากๆเลยแล้วก็ตัวฮอตตัวร้อนแรงอย่างทางอีวานเฟอร์กูสันเนี่ยก็ถือว่าจบสกอร์ได้อย่างแบบโอ้โหเวอร์วังอลังการมากๆนะครับผมแล้วก็ที่ขาดหลักๆก็จะมีแค่ยาคุบโมเดอร์ตัวเดียวที่เหลือพร้อมหมดนะครับผมซอลลี่มาร์ทมิโตมะนะผมพัทเกาโกสลุยส์ดังหรือจะเป็นทางโจเอลเวลแมนก็พร้อมหมดกับการกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมีปัญหาแน่นอนในเรื่องแนวรับครับตัวแรกที่ขาดไปคือลาเวลวาลาลุกชอมาเลเซียมาติเนสที่อาจจะยังไม่พร้อมนะครับและกองกลางนะครับผมขาดจาดอนซานโชนะครับผมแอนโทนีที่มีปัญหาอยู่นะผมสองคนนี้คือมีปัญหาทั้งคู่เลยแล้วก็มีเมสันเมาส์ที่ยังไม่พร้อมนะผมแนวรุกก็เป็นทางอามัดเตาเล่ที่ยังไม่พร้อมแต่เห็นบอกว่ามีข่าวว่าจะใช้ฮอยลุน ลงเป็นตัวจริงนะครับผมแต่ถ้ามองเจอกับไบรตันที่เรื่องระบบดูโดดเด่นอยู่แล้วถามว่าแมนยูจะไปรอดไหมก็แอบดูหวั่นๆอยู่เหมือนกันนะอาจจะเป็นไบรตันที่หยุดสถิติแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นได้นะผมแต่ผมมองว่าคู่นี้อาจจะมีการ feel แลกเกมอย่างมันแน่นอนเพราะว่าแมนยูเนี่ยเกมรุกดีอยู่แล้วนะครับข้อเสียอย่างเดียวคือในเรื่องเกมรับเนี่ยที่จะมีปัญหาครับและทางมิโซมะเนี่ยจะขึ้นไวได้นัดนี้ผมเลยมองว่าสกอร์สูงได้ลุ้นที่สุดแล้วนัดนี้ขอมองไปที่ทางสกอร์สูงแล้วกันนะครับแล้วไปดูทีมสุดท้ายที่ผมจะจัดให้นะผมเป็นขุนค้อนเวสต์แฮมของน้ำมอยนะผมต้องมาเจอเรือรบอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็น 2 ทีมที่ผมแอบเชียร์อยู่ในพรีเมียร์ลีกนะผมอย่างแมนซิตี้เนี่ยเป็นทีมที่ผมชื่นชอบอยู่แล้ว แต่ทางเวสต์แฮมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่ผมจับตามองอยู่ตลอดนะครับมาดูในเรื่องฟอร์มของทางเวสต์แฮมก่อนนะครับผมก็เป็น 1 ทีมที่ยังไม่แพ้ใครในพรีเมียร์ลีกเลย โดยการนัดแรกเนี่ยอาจจะเสมอบอร์นมัธมาแต่ที่เหลือเนี่ยสร้างเซอร์ไพรส์เลยโดยการชนะเชลซี 3-1 ชนะไบรตัน 3-1 นะครับผมแล้วก็ชนะลูตันทาวน์2-1 เท่ากับว่าไม่แพ้ใครเลย เก็บได้ถึง 10 คะแนนนะครับกลับกันแล้วนะครับผมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมเขาชนะมารวดๆเลยนะผมก็คือว่าเอาง่ายๆคือชนะมาเลย 4 นัดรวดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ในบอลถ้วยบอลสโมสรโลกเนี่ยอาจจะจบเสมอมา แต่ว่าชนะจุดโทษไปได้นะผมหรือจะเป็นทางคอมมูนิตี้ชิลด์ก็แพ้จุดโทษทางอาร์เซนอลไปแต่ถ้าให้มองโดยรวมครับแมนซิตี้ก็ทำได้ดีในเรื่องฟอร์มในพรีเมียร์ลีกนะครับ และถ้ามามองในเรื่องความพร้อมของทางขุนค้อนเวสต์แฮมนะผมขาดทางโทมัสทูเชกตัวเดียวที่เหลือพร้อมหมดนะผมจาร์ลอตโบเว่นนะผมลูคัสปาเกต้าเบลลามานะครับหรือจะเป็นทางเจมอดพาวแนวลุกเนี่ยก็น่าจะเป็นอันโตนิโอแหละแล้วผมกองหลังวลาดิเมียร์คูฟาวนะผมเคิร์ตซูมานะครับหรือจะเป็นทางนายเยอร์วิเกิร์ก็พร้อมผู้รักษาประตูอาเรโอล่าที่โคตรเหนียวเลยนัดที่เจอไบรตันนะกลับกันกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมก็ยังไม่มีเควินเดบอยนะครับผมแจ็คกินลิดแล้วก็โควาซิตแต่ที่เหลือพร้อมหมดนะครับผมเออร์ลิงเบลฮาแลนด์โฟเดนนะครับผมหรือจะเป็นทางโรดี้ก็พร้อมนะครับผมฮูเลียนอัลวาเรสนะครับแล้วก็จะเป็นทางเชเรมี่โดกูที่เป็นตัวใหม่ก็อาจจะได้ลงในนัดนี้นะผมถ้าให้มองโดยรวมเนี่ยแนวรับก็ถือว่าแน่นเหมือนกันนะครับผมจอห์นสโตนอาคันจี้อาเก้ลูเบดิอาร์หรือจะเป็นคายวอลเกอร์พร้อมหมดนะครับแต่วันนี้ผมมองว่าแมนซิตี้อาจจะให้คายวอลเกอร์อาจจะพักก่อนนะครับผมเพราะว่าเล่นในโปรแกรมทีมชาติมาหนักมากเพราะได้ลงเป็นตัวจริงทุกนัดเลยแต่ผมมองว่าในมาตรฐานโดยรวมของนักเตะแล้วก็ชื่อชั้นทีมแล้วก็ในเรื่องคุณภาพของแท็กติกเนี่ยก็ต้องพูดตามตรงว่าแมนซิตี้ดูเหนือกว่าวันนี้เวสต์แฮมจะมาเกมรับรอส่วนเคาน์เตอร์ในรูปแบบเดียวกับเจอไบรตันเลย แล้ววันนี้นะผมแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องบุกมาเยือนเวสต์แฮมนะครับผมก็ต้องพูดตามตรงว่าเวสต์แฮมใช้แผนเดิมที่เจอไบรตันอย่างแน่นอนนะครับนัดนี้ผมเลยมองว่าแมนซิตี้เจาะเข้าได้แน่นอน 2 ประตูผมมองว่าไม่ใช่เรื่องยากของแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยวันนี้มอยล่วงแน่นอนนัดนี้ให้มองไปที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยนะครับวันนี้ก็คัดไปเน้นให้ทั้งหมด 3 คู่นะครับผมสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยนะครับแล้วเราจะมีไลฟ์สดช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะผมฝากติดตามกันไปด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มทางบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ